การแข่งขันฟุตบอล รีโว่ ไทยลีก ประจำวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 เริ่มกันด้วยโปลิศเทโร เปิดบ้านรับการมาเยือนของการท่าเรือ FC ผลการแข่งขันเป็นท่าเรือบุกมาถล่มโปลิศเทโรถึงถิ่น 4 ประตูต่อ 0 โดยการท่าเรือได้ประตูจากบาลอส ทาเดลี่ นาทีที่ 14 ชาลีครับ นาทีที่ 32 และธีรศักดิ์ เผยพิมาย นาทีที่ 75 และ 85 จบเกมการแข่งขันการท่าเรือถล่มโปลิศเทโร 4 ประตูต่อ 0 ต่อกันด้วยคู่ลำพูนวอริเออร์พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ผลการแข่งขันเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกมาเอาชนะลำพูนวอริเออร์ 2 ประตูต่อ 1 โดยลำพูนวอริเออร์ได้ประตูขึ้นนำก่อน 1 ประตูต่อ 0 ในนาทีที่ 51 จากสราวุธ อินแป้น ก่อนที่บุรีรัมย์จะมายิง 2 ประตูรวดจากศุภชัย ใจเด็ดในนาทีที่ 64 และกิเยเม่ บิสโซลี นาทีที่ 73 จบเกมการแข่งขันเป็นบุรีรัมย์ที่พลิกแซงเอาชนะลำพูนวอริเออร์ 2 ประตูต่อ 1 มาต่อกันด้วยคู่ระหว่างตราด FC พบกับสุโขทัย FC ผลการแข่งขันปรากฏว่าตราด FC ทำได้เพียงเสมอกับสุโขทัย FC ไป 1 ประตูต่อ 1 โดยตราด FC ได้ประตูขึ้นนำก่อนในนาทีที่ 8 จากลีดอร์ โคเฮน ก่อนที่เนลสัน มูริยาจะมาตามตีเสมอได้อย่างรวดเร็วในนาทีที่ 13 หลังจากนั้นไม่มีทีมใดทำประตูได้ จบเกมการแข่งขัน ตราด FC เสมอกับสุโขทัย FC 1 ประตูต่อ 1 และคู่สุดท้ายอุทัยธานี FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด เกมการแข่งขันเป็นสิงห์เชียงรายที่บุกมานำก่อนในนาทีที่ 55 จากมิเกล เบียนโคนี เกมทำท่าจะจบลงด้วยชัยชนะของสิงห์เชียงราย แต่อุทัยธานีมาได้จุดโทษในนาทีที่ 90 บวก 5 และเป็นบินเนอร์ เอลิเก้สังหารจุดโทษเข้าไปไม่พลาด จบเกมการแข่งขันอุทัยธานีเสมอกับสิงห์เชียงราย 1 ประตูต่อ 1